สวัสดีค่ะทุกคน ออกแต่เช้ามืด เช่นเคยนะคะทุกคนค่ะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชม แล้วก็กดไลค์กดติดตามให้นะคะ แล้วก็ คอมเมนต์ที่น่ารักน่ารักนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ ต้องรีบเดิน เดี๋ยวรถเมล์มา ทุกวันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เพราะว่า ชีวิตเราต้อง ดำเนิน ชีวิตด้วยเงิน เราก็ต้องทำงานนะ ทำงานเพื่อหาเงินมาเลี้ยงชีพนะคะ หาเงินมาจุนเจือครอบครัว ก็ไม่ได้ขับรถนะ เข้าปารีสรถมันเยอะ เข้าในปารีสรถมันเยอะค่ะ ก็เลย ไปทำงาน ใช้รถ รถเมล์นะ นั่งรถเมล์นั่งรถไฟนะคะทุกคน วิ่งตามรถเมล์วิ่งตามรถไฟทุกวันนะคะ ชีวิตประจำวัน ชีวิตประจำวันจันทร์ปารีส <laughs> เงียบไหม เงียบนะ มีคนสูบบุหรี่ มีคนสูบบุหรี่อยู่ป้ายรถเมล์เนาะจันปารีสก็จะยืนอยู่ตรงนี้ก่อน เพราะว่าแพ้กลิ่นบุหรี่ค่ะทุกคน แพ้กลิ่นบุหรี่ก็เลยไม่อยากจะเข้าใกล้แล้วลมแรงด้วยนะวันนี้ลมนะคะ ก็ฝนตก มา3 วันนะคะ ฝนตกติดต่อกัน มันก็จะอากาศมันก็จะเย็น อากาศจะเย็นๆนะคะ ช่วงเช้าๆก็จะไม่ค่อยมีคนสักเท่าไหร่นะคะทุกคน <coughs> รถส่องตา จะมืดๆ เวลานี้กำลังนอนดีนะ เพราะว่าอากาศมันเย็นค่ะ อากาศมันหนาว เข้าช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะคะ อากาศก็เริ่มเย็นลงเย็นลงเย็นลง ยืนรอรถเมล์ หนาวอยู่นะคะทุกคนค่ะ หนาวเย็น เวลาลมมันพัดมาทีนี่แสบจมูกจี๊ดเลย <laughs> ก็ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ไม่ว่าจะ FC ทุกท่านจะกำลังทำอะไรอยู่นะคะ ก็ขอให้ประสบผลสำเร็จเด้อ จันปารีสมีเรื่องราวเยอะแยะมากมาย อยากจะคุยอยากจะพูดนะ แต่มันก็ไม่สบโอกาสสักที <laughs> พูดไปแล้วมันจะเป็นยังไงนะ ก็ตอนนี้สถานการณ์บ้านเมืองเราก็นะ เดี๋ยวค่อยพูดค่อยอะไรกันในไลฟ์สดเนาะ เดี๋ยวสักวันหนึ่ง <laughs> อยากพูดอยากคุย กับ FC นะคะ แต่มัน ไม่สะดวกสักที ก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ เดี๋ยววันไหนสะดวกนะ สะดวกก็จะมาขึ้นไลฟ์พูดคุยทักทาย FC เหมือนกันนะคะ จันปารีสก็ไม่ได้หายไปไหนนะ ก็ฝากดูคลิปช็อตด้วยนะคะ ตอนนี้ก็เร่งลงคลิปช็อตนะคะ เร่งลงคลิปช็อตแล้วก็ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคน อย่าท้อแท้เด้อทุกคน มีงานใครมีงานมีการทำก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ แล้วก็ ทุกวันนี้นะ งานหายาก เงินก็จะฝืดๆ การใช้ชีวิตในต่างประเทศทุกวันนี้นะคะ ก็จะฝืดๆสักนิดนึงนะ หลักความเป็นจริงก็จะฝืดๆสักนิดนึงนะ แต่ก็เราก็ต้องอยู่แล้วก็เราก็ต้องใช้ชีวิตไปนะคะนะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะ ไม่ว่าจะ มีการเปลี่ยนแปลงหรืออะไรยังไง เราก็ต้องดำเนินชีวิตเราให้อยู่รอดนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็พูดคุยทักทาย FC ก็ฝากคลิปนี้ด้วยนะคะทุกคน ฝากคลิปนี้ด้วยฝากมา กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าไวๆนี้ก็ มีสะดวกยังไงก็จะ มาขึ้นไลฟ์นะคะ พูดคุยเนาะ โอเคนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ